จะเอากิ๊บเข้าไปในนี้ใช่ เสร็จแล้วปั๊บ เราปักมันลงไปอย่างนี้ หลังจากนั้น หนูก็เอาเข้าไปแบบนี้ โดยที่หนูดูนะคะว่า อันนี้ก็คือหนูจะไปสมัครกาตาร์ใช่ไหม ไม่ว่าจะกาตาร์การบินไทยทำเหมือนกันหมดเลย หนูดูนะ ไอ้ตรงขอบมันเนี่ยจะอยู่ข้างในหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยครูก็จะหมุนโดยที่ครูไม่ twist เลย ครูจะหมุนให้มันในลักษณะเป็นแบนๆแบบนี้ไป แล้วก็กดเอามือกดลงมา หนูดูทิศทางผม ผมเนี่ยมันทิศทางไปทางนี้ มันก็ต้องให้มันไปทิศทางแบบนี้เหมือนกัน get ป่ะ จากนั้น ทำให้แน่น ทำให้แน่น แล้วดูขดที่สอง เห็นป่ะที่ทางแรกก้มเลยลูกก้มก้ม ที่ทางแรกเป็นแบบนี้เห็นป่ะ ถ้าเกิดหนูทำย้อนที่ทางเขามันก็จะแหลมเป็นเจดีแบบเนี้ย ดังนั้นเอาทิศทางที่หนึ่งแบบนี้ฟรึบ ผู้ช่วยติดกิ๊บให้หน่อยจ้า เอามือกดลงไปนะคะ แล้วก็เกี่ยวมันไปหนึ่งอันก่อนไว้อย่างนี้ก่อน เจ็บปะ โอเค ต่อไป แถวที่สองขึ้นไปใหม่ เอาละนะ เอาละนะ แถวที่สองละ ไปข้างๆเขา หมุนให้แน่นนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ข้างใต้ อย่างนี้ แล้วก็ติดกิ๊บตัวยู เห็นไหมแบบนี้ แล้วก็เก็บตรงนี้ให้เรียบร้อย อย่างนี้ หนูดูนะหันหลัง หันหลัง เนี่ย มันก็จะได้เป็นขดที่แนบแบบนี้ค่ะ ก้มนิดนึงลูก สวยไหม แล้วก็ให้ข้างๆ เนี่ย ยังคงแนบแบบนี้ ไม่ใช่ว่าแหลมออกมา โอเคไหมคะ แล้วหลังจากนั้นให้หนูฉีดสเปรย์รอบศีรษะให้ทั่ว เก็บลูกผมข้างหลังให้เรียบ แล้วก็ข้างหน้าเรียบแบบเนี้ย ถูกต้องมากๆเลย